นิยายเสียง ย้อนเวลาตามหารัก ยุค เก้าสิบ ตอนที่ ยี่สิบสาม ใช่ ผมเองครับจ๊ะ นั่นคือคำตอบที่ผู้จัดการโตที่อยู่ในร่างของเขาเอง ในวัย สิบเจ็ด ปี ได้ตอบกลับออกไปจากปากของเขา ก็ยิ่งทำให้จ๊ะนั้น น้ำตาเอ่อเต็มสองเบ้าตาของเธอ ก่อนที่จะไหลลงมาอาบแก้มทั้งสอง เพราะนั่นคือผู้จัดการโต ก็รู้ว่าเธอนั้นคือจ๊ะ ไม่ใช่จ๊ะจ๋า ร่างที่เธอมาเกิดใหม่แล้วเป็นอยู่ตอนนี้ เธอสงสัยมากว่าผู้จัดการโตนั้นรู้ได้อย่างไร ว่าเธอนั้นคือจ๊ะ ที่ไม่ใช่จ๊ะจ๋า ส่วนทางฝั่งของเธอนั้นก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ เพราะผู้จัดการโตนั้นกลับมาเกิดใหม่ในร่างตัวของเขาเอง เลยเดาได้ไม่ยากสักเท่าไหร่ แต่ตัวของเธอนี่แหละ ที่ทำไมมันน่าแปลกใจมากขึ้น เธอถึงกับต้องเช็ดน้ำตาที่ยังไหลอยู่ แล้วถามออกไปว่า ผู้จัดการโตรู้ได้ยังไงคะ ว่าจ๊ะจ๋าคือจ๊ะนะคะ เลิกเรียกว่าผู้จัดการโตก่อน ตอนนี้เราอยู่ในร่างโต เพื่อนของเธอ และเป็นแฟนของเธอด้วย เราเรียกกันเหมือนเดิม ที่เคยเรียกกันมาแล้ว ส่วนจ๊ะ และผู้จัดการโตนั้นได้ตายไปแล้ว เราก็มาใช้ชีวิตใหม่ ตามที่เราได้เกิดมาใหม่กันเถอะ ส่วนทำไมรู้น่ะหรอ ว่าจ๊ะจ๋าคือจ๊ะ ตอนแรกเราก็ไม่แน่ใจอะไรหรอก มันมึนไปหมดตอนที่กลับมา เรานั้นหลังจากที่รถบรรทุกคันนั้นได้ชนแล้ว เราก็เหมือนหลับไปเลย ในที่นั้นมันมืดมากเลย เรารู้สึกว่าเหมือนเรานั้นนอนไปนานมาก แบบที่ไม่รู้ว่าตื่นขึ้นมาอีกไหม แต่อยู่ๆก็มีมืออันหนึ่งมาดึงร่างของเราที่หลับอยู่นั้นให้ลุกขึ้น ร่างที่มาดึงเรานั้น เรามองไม่เห็นหน้าของเขาหรอก แต่บริเวณที่เขาอยู่นั้น มีแต่แสงสีขาว แสบตาเต็มไปหมด จนเราต้องเอามือปิดตาบังแสงจ้าอันนั้นเอาไว้ พอเราเริ่มที่จะชินกับแสงนั้นแล้ว เราก็มองเห็นพ่อและแม่ของเรา มายืนข้างเตียงของเรา ตอนนั้นนะ เราตกใจมากว่านี่เราตายไปแล้วหรอ เพราะพ่อของเรานั้นตายไปแล้วหลายปี แต่เราก็ผิดสังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่า ร่างพ่อและแม่ของเราทำไมยังหนุ่มยังสาวกันอยู่เลย เพราะตอนที่พวกเขาทั้งสองคนนั้นตาย แม่ของเราที่เหลืออยู่คนเดียวนั้นก็แก่มากแล้ว แต่ภาพที่เราเห็นอยู่เบื้องหน้า ก็คือทั้งสองท่านนั้นยังไม่แก่เลย เราก็เลยแปลกใจ แต่เราก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะ เพราะยังตกตะลึงกับความแปลกใจที่เราได้เจอพ่อ และเราก็ยังคงคิดว่าเรานั้นน่าจะตายไปแล้ว จนได้มาเจอพ่อ แต่แม่เราล่ะ ท่านยังไม่ตาย ทำไมถึงมาอยู่ด้วยกัน ตอนนั้นเราเสียใจมากเลย เราคิดว่าแม่ของเรานั้นจะตายตามเรามาด้วยสิ แต่เหตุการณ์มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น ถัดจากนั้นตอนที่เราลืมตาขึ้นมา ก็มีพยาบาลเข้ามาตรวจอะไรมั่วไปหมด หลังจากนั้นเธอก็ไปตามหมอมา แล้วเราก็ได้ยินเสียงสิ่งที่หมอพูดกับพ่อแม่ของเรา เราอ่ะก็เลยรู้ว่าเราวัยสิบเจ็ดนั้นได้ไปเกิดอุบัติเหตุจนสลบและต้องนอนโรงพยาบาลเหมือนกัน แต่ตัวเรานั้นน่าจะตายไป จนทำให้เรากลับมาเกิดใหม่ในร่างของตัวเราเอง และหลังจากนั้นเราก็เริ่มรู้ได้ว่าตัวเรานั้นย้อนกลับมาถึงยุค เก้าสิบ ที่เราเคยผ่านมาแล้ว ก็ทำให้เราดีใจที่ได้กลับมาในยุคที่เราคิดถึงมันมาก หลังจากนั้นเธอเองก็น่าจะรู้เรื่องแล้ว เพราะหลังจากที่เราออกจากโรงพยาบาล เราก็ไปเรียนและก็ได้เจอกับเธอ ที่เราเองก็เพิ่งรู้ว่าเธอเป็นเพื่อนของเรา แต่เราเองก็ไม่ได้คิดอะไรกับเธอ เพราะเรานั้นจำเธอได้ แต่เรามาแปลกใจในตอนที่เธอบอกว่าพี่โต นั้นออกจากวงนั่นแหละ เราก็มั่นใจว่าเรื่องในยุคนั้นไม่มีใครรู้หรือคาดคิดหรอก เพราะมันเป็นเรื่องที่หลายคนยากที่จะทำใจได้เลยแหละ ตอนนั้นเองเราก็อยากรู้เรื่องของเธอว่าเธอนั้นเป็นใคร จังหวะนั้นที่ก้านนั้นพูดเรื่องไม่อยากมาโรงเรียน อยากเรียนอยู่ที่บ้าน จนเรานะคิดได้ว่าลองพูดเรื่องโควิดไปดีกว่า เธอมาจากยุคเดียวกับเรา ก็น่าจะรู้เรื่องนี้ แล้วก็เป็นอย่างที่เราคิด เธอตกใจกับเรื่องที่เราพูด ส่วนคนอื่นที่ได้ยินกลับไม่มีความตื่นเต้นอะไรกับเรื่องนี้ กลับคิดว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ตอนนั้นแหละ เรากลับมาคิดว่า เธอไม่ใช่จ๊ะจ๋า แต่เธอจะเป็นใครล่ะ ตอนแรกเราก็แอบคิดว่า เธอนั้นต้องเป็นใครที่มาจากยุคที่เราจากมาแน่ๆ แต่ใครมันจะมีเหตุบังเอิญขนาดนี้ พระเจ้าจะให้โอกาสเราสองคนมาเกิดใหม่แบบนี้หรอ ถ้าไม่ได้มีเรื่องอะไรผูกพันกัน พอคิดได้แบบนั้นเท่านั้นแหละ เราก็แอบหวังให้จ๊ะจ๋านั้นเป็นจ๊ะที่ได้ตายมาพร้อมกับเราในเหตุการณ์เดียวกัน และเราเองนั้นก็ยังไม่ทันได้ที่จะเริ่มรักกันเลย แต่กลับต้องเจอเหตุการณ์ที่ต้องมาตายกันทั้งคู่ ตายทั้งที่ยังไม่ทันที่จะรักกัน ตายทั้งที่จับมือกันไว้แน่น เหตุนี้แหละมั้งที่พระเจ้าท่านถึงให้เราทั้งสองคนลองมารักกันใหม่ ในใจของเราคิดแบบนั้น แต่ก็ยังไม่ได้เชื่อไปเสียหมด เราพยายามสังเกตจ๊ะมาหลายครั้งแล้ว แล้วเธอก็มักจะหลุดแทนตัวเองว่าจ๊ะบ่อยๆ ซึ่งจ๊ะจ๋าตัวจริงที่เรารู้จักนั้น ถ้าแทนตัวคำเดียวเธอจะแทนว่าจ๋า นั่นแหละที่ทำให้เรามั่นใจว่าจ๊ะจ๋าก็คือจ๊ะ แต่เราเองนั้นก็ยังไม่มีโอกาสที่จะทันได้บอก กะว่าจะบอกไปวันนั้นแหละ วันที่เราทะเลาะกันพอดี แล้วมันก็ยืดยาวมาถึงวันนี้ เราเองก็ทนไม่ไหว เห็นจ๊ะยืนคุยหัวเราะกับไอ้พี่กรณ์นั่น เราหึงนะ อยากจะเข้าไปชกให้ปากแตกจะตายอยู่แล้ว โตนั้นเอง พูดอย่างยืดยาวออกไป อธิบายถึงเหตุการณ์ตั้งแต่เขาโดนรถบรรทุกชนให้จ๊ะฟัง แล้วก็ตอนที่กลับมาเกิด ส่วนจ๊ะเองนั้น พอได้ยินสิ่งที่โตเล่าออกมาแล้ว เธอก็วิ่งเข้าไปซุด ไปกอดโต ทั้งที่โตนั้นนั่งเก้าอี้อยู่ โตเองก็พยายามที่จะลุกขึ้นมากอดกับจ๊ะ แต่ก็โดนจ๊ะนั้นกอดเอาไว้ แล้วจ๊ะก็พูดขึ้นมาบ้าง ทำท่าทีงอนโตออกไปว่า ใครจะไปรู้ล่ะว่าสนใจอยู่ เห็นไม่มางอสักที ก็พี่กรณ์เขาเข้ามาคุย ก็เลยคุยไปเลย เผื่อจะเห็นมั่งว่าเราก็มีคนมาจีบนะ เผื่อต่อมความรู้สึกหึงนั้นจะได้ทำงานบ้าง ทางฝั่งเรานะ แค่คุยแค่หัวเราะเฉยๆ ไปไหนมาไหนก็มีคนอยู่ตั้งหลายคน แต่โตเองนั่นแหละ แม่เก๋แสนสวยนั่นล่ะ แหมแหม เข้าใจเลือกด้วยนะ เป็นคนคัดเข้าทีมเองเลยไหมนี่ ถึงเลือกแต่ละคนที่เข้าทีมบาสหญิง แต่ละคนสวยๆทุกคน และก็ขาวหมดทุกคนเสียด้วย มันน่าตีให้ขากระเพกอีกข้าง จะได้เดินไปโม้กับสาวที่ไหนไม่ได้ ให้นั่งมองอยู่ข้างสนามนั่นแหละ จะได้ลองไปซ้อมแล้วจับแขนจับขาสาวๆพวกนั้นไม่ได้ จบตอนที่ ยี่สิบสาม ตอนที่ ยี่สิบสี่ จ๊ะนั้นถามออกไปและมีท่าทีที่ไม่ค่อยสบอารมณ์มากนัก พอนึกถึงเหตุการณ์ที่ว่า ทีมบาสหญิงที่อยู่สีเดียวกับโตนั้น มีแต่คนขาวๆสวยๆ เธอคิดว่าโตนั้นต้องเป็นคนเลือกแน่ๆ เลยทำให้เธอนั้นมีความไม่พอใจขึ้นมา แล้วก็ทำท่าจะเอาขาของเธอนั้นเข้าไปเตะที่ขาของโตอีกข้างหนึ่ง เธอกะว่าจะเตะเบาๆ แต่นั่นแหละมันไม่ได้เบาแบบที่เธอคิด จนโตนั้นร้องออกมาว่า โอ๊ย เจ็บนะ อย่าทำเราแบบนั้นสิ เราเจ็บ เราไม่ได้เป็นคนเลือกนักกีฬา ไอหนึ่งนู่นเป็นคนคัดตัวเข้าทีม เพราะกับพี่มหก เราเองก็แค่มาซ้อม ตอนนั้นเราไม่มีกระจิกกระใจจะทำอะไรหรอก หาวิธีงอจะอยู่ แล้วก็หึงไอ้พี่กรณ์นั่นด้วย วันนี้เกือบจะเข้าไปต่อยปากแล้ว จะไม่รู้บ้างหรือไง ตอนที่ไอ้หนึ่งมันลากคอเรามาจากสนามบาสนั่นแหละ ไอ้ขาที่เจ็บนี้ก็เพราะโมโหไอ้กรณ์นั่นแหละ แล้วเราก็เตะไปที่เก้าอี้ตัวนั้นที่เรากำลังนั่งอยู่นี่แหละ ขามันถึงได้เจ็บขนาดนี้ จานั้นได้ยินแบบนั้น เธอก็อมยิ้มและหลุดขำออกมา เรื่องที่โตนั้นโมโหจนเตะเก้าอี้ จนตัวเองนั้นเจ็บขา มาขั้นที่หนึ่งนั้นต้องพยุงกันเลยทีเดียว เธอพูดพร้อมกับหัวเราะออกมา อย่างอารมณ์ดีว่า สมน้ำหน้า อย่าไปทำมันดีนัก และอย่างนี้ก็ต้องพึ่งมันอีกด้วย ทางฝั่งของหนึ่งที่ไม่ได้เดินไปไกลจากแถวนั้นมาก เขาอยู่ถัดไปอีกมุมหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ยินเรื่องที่ทั้งสองนั้นคุยกัน ว่าคุยกันเรื่องอะไร เพราะทั้งคู่นั้นคุยกันอยู่นาน ในใจของหนึ่งคิดว่าทั้งคู่คงจะปรับความเข้าใจกัน และถ้าเขาอยู่ ทั้งคู่ก็จะเกรงใจ และไม่กล้าที่จะคุยเปิดใจกัน เขาเลยต้องหลบออกมา ให้ทั้งคู่ไม่เห็น แต่ก็คอยดูว่า ถ้าจ๋าจ๋าเดินออกมาคนเดียว เขาจะรีบเข้าไปหาโต พอถ้ามาแบบนั้น ก็แปลว่าไอ้โต โดนจ๊ะจ๋านั้นซัดเข้าให้แล้ว เขาก็ไปเก็บร่างได้เลย แต่ถ้าโตนั้นเดินออกมาก่อน ก็แปลว่า เขาต้องรีบไปพยุงเพื่อนของเขา แต่สิ่งที่เขาได้ยินนั้นเป็นเสียงร้องโอ๊ยของโต ในใจของหนึ่งนั้นคิดว่า โตนั้นต้องโดนจ๊ะนั้นซัดเข้าให้แล้ว เขานั้นลังเลอยู่ว่าจะเข้าไปช่วยโตดีไหม แต่จากที่เขาได้ฟังออยเล่าให้ฟังแล้วว่า จ๊ะจ๋านั้นต่อสู้เก่งมากเลย หนึ่งเองก็มีท่าทีว่าไม่อยากที่จะเสี่ยง ต่อให้เขาชนะจ๊ะจ๋าได้ ก็จะมีคนพูดกันว่าเก่งแต่กับผู้หญิง เขาจึงลังเลอยู่ แต่เขาก็อดเป็นห่วงเพื่อนของเขาไม่ได้ ยิ่งโตนั้นขาเจ็บอยู่ด้วย จนทำให้หนึ่งนั้นตัดสินใจที่จะเข้าไป ที่ทั้งสองคนนั้นคุยกันอยู่ แล้วหนึ่งก็ลองตะโกนออกไปว่า จ๊ะจ๋าอย่าทำอะไรไอ้โตมันเลยนะเราขอ จ๊ะจ๋าและโตนั้นที่นั่งตักกันอยู่บนเก้าอี้ หันมามองเสียงของหนึ่งพร้อมกัน และหนึ่งเองก็มองเห็นภาพทั้งสองคนนั้นนั่งกอดกันกลมอยู่บนเก้าอี้ โดยที่โตนั้นนั่งอยู่ด้านล่างแบบเดิม กับที่เขาให้เพื่อนของเขานั้นนั่งก่อนที่เขาจะเดินออกไป แต่ภาพที่เข้ามาเพิ่มนั้นก็คือร่างของจ๊ะจ๋านั่งซ้อนไปบนขาของโต มือนั้นก็โอบต้นคอโตเอาไว้ และมีท่าทีกำลังมีความสุข พอทั้งสองนั้นทั้งยิ้มทั้งหัวเราะออกมา หนึ่งนั้นรีบหยุดการวิ่งของเขาลงทันที แล้วก็พูดออกมาว่า แม่ง มึงมีความสุขแล้วจะร้องทำหาอะไรวะไอ้โต กูก็อุตส่าห์เป็นห่วง คิดว่าโดนจ๊ะจ๋าขาหักอีกข้างเป็นไอ้เป๋ไปแล้ว โถ เสียเวลาจริงๆ ก็ตอนนั้นที่กูร้องออกไป กูโดนเตะจริงๆนี่หว่าไอ้หนึ่ง มึงมาดูนี่ ขาอีกข้างยังแดงอยู่เลย มึงมาช่วยพยุงกูหน่อยสิ โตพูดออกไปยิ้มยิ้ม แต่หนึ่งนั้นทำท่าทีจะกลับหลัง แล้วก็พูดว่า มึงก็อ้อนคนเตะมึงให้ช่วยมึงสิ มาให้กูช่วยทำไมล่ะไอ้นี่ หนึ่งพูดแบบงอนๆ เพื่อนของเขาออกไป จนจ๊ะจ๋านั้นอดทนไม่ไหว ก็เลยพูดว่า อย่างอนเป็นผู้หญิงเลยนะหนึ่ง มาช่วยพยุงโตหน่อย เราพยุงคนเดียวไม่ไหว ถ้าลีลานัก เดี๋ยวเราจะบอกออยว่า หนึ่งเป็นคนคัดสาวสาวสวยๆ ขาวๆเหล่านั้น เข้าทีมบาสนะ จะเอาไหม หนึ่งนั้น พอได้ยินสิ่งที่จ๊ะจ๋าพูดออกมา ก็ทำตาโต หันไปมองโตนั้น ตาเขียวปัด แทบจะกินหัวของโตเลยทีเดียว โตนั้นพอเห็นเพื่อนทำท่าแบบนั้น เขาก็รีบพูดว่า ก็ไม่ได้พูดอะไรเลยนะไอ้หนึ่ง กูแค่บอกว่ามึงเป็นคนช่วยกูคัดพี่ม หก คัดน้องๆพวกนั้นเอง ที่เหลือกูไม่ได้พูดอะไรเลยนะ แค่นั้นก็คงโดนยายออยฆ่าหักคอเสียเลยล่ะ หนึ่งตอบโตออกไป แล้วหันมาพูดหน้ายิ้มแย้มกับจ๋าจ๋าว่า ได้เลยครับคุณจ๋าจ๋ากระผมจะช่วยพยุงคุณโตไปนะครับ รบกวนคุณจ๋าจ๋าอย่าไปพูดอะไรกับคุณออยครับ ถ้าคุณจ๋าจ๋ายังไม่อยากไปงานศพของเพื่อนที่ชื่อว่าหนึ่งนะครับ จ๋าจ๋าและโตนั้นพอฟังหนึ่งพูดออกมา ก็ถึงกับหัวเราะกันออกมายกใหญ่ เพราะทั้งคู่นั้นรู้ดีว่าหนึ่งนั้นกลัวออยเสียอย่างกับอะไรดี แค่ออยพูดนิดเดียวหนึ่งก็เงียบไม่กล้าเถียงแล้ว แล้วนี่มามีเรื่องเป็นคนคัดตัวนักกีฬา นักบาสสาวๆเข้าทีมอีกด้วย ถ้าเรื่องนี้รู้เข้าไปถึงหูออย ก็ไม่รอดที่ตาหนึ่งนี่จะหูเขียวเป็นแน่ จ๋าจ๋านั้นพอหยุดขำแล้วก็พูดมาอีกว่า หนึ่ง คืนแรกขอเป็นกระเพาะปลานะ เราไม่ชอบกินข้าวต้มเลย มันไม่ค่อยอร่อย แล้วโตล่ะ อยากกินอะไร สั่งหนึ่งเขาไว้เสียก่อน เดี๋ยวตายไปก็ไม่ทันที่จะรู้เรื่อง ของเราเอาข้าวต้มคืนที่สองได้จ๊ะจ๋า งานเขาน่าจะจัดหลายคืนแหละ เพราะต้องรอให้สาวๆทุกคนของหนึ่งมาไหว้กันเสียให้ครบทุกคนก่อน ไม่งั้นไอ้หนึ่งมันคงนอนตายตาไม่หลับแน่นอนเลยล่ะ โตนั้นตอบออกไป ทำเอาสีหน้าของหนึ่งนั้นหดลงเหลือแค่เพียงสองนิ้ว แต่จ๊ะจ๋าก็พูดออกมาและทำหน้าขึงขัง แล้วของคุณโตล่ะเจ้าคะ ต้องจ่ายกี่คืน ถึงสาวๆที่มีอยู่จะมาไหว้กันจนครบ ตอบมาค่ะ โตนั้นพอได้ยินคำที่จ๊ะจ๋าถาม เขาก็ตัวแข็งพูดอะไรไม่ออก พอเขาหายที่จะตกใจในคำถามของจ๊ะจ๋านั้นแล้ว เขากำลังที่จะหันไปตอบจ๊ะจ๋าอยู่นั่นเอง หนึ่ง ผู้ที่รอเวลาเอาคืนเพื่อนของเขา ก็รีบพูดสวนออกไป ก่อนที่โตจะพูดว่า ของไอ้คุณโตหรอจ๊ะจ๋า ก็น่าจะต้องจัดสิบห้าคืนนะ แล้วก็เก็บไว้ต่ออีกร้อยวัน ถึงจะมากันจนครบน่ะ จ๊ะจ๋านั้น พอได้ยินคำที่หนึ่งพูดออกมานั้น เธอก็ทำตาโตออกมา ถึงสิบห้าคืน และร้อยวัน นี่มันก็สื่อความหมายออกมาว่า แฟนของโตนั้นมีมากมายเสียเหลือเกิน จนแทบนับไม่ไหว จ๋าจ๋านั้นหันไปมองโตด้วยสายตาที่คล้ายกับเสือที่กำลังจ้องกินเหยื่อ ส่วนโตนั้นก็ไม่ได้หันมามองทางจ๋าจ๋า แต่หันไปมองทางหนึ่ง เพื่อนของเขา และพูดขึ้นมาว่า ไอสัตว์หนึ่งมึง จบตอนที่ ยี่สิบสี่